เมนูที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับก็คือเบอร์เกอร์ไก่นะครับทุกคนถัดไปเราก็ต้องตีไข่นะตีไข่ตีไข่นะครับทุกคน <laughs> ต้องนี้ด้วยนะครับ
พาร์เมซานชีส
สวัสดีครับทุกคนกลับมากับผมนะครับดาก้าสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำอาหารนะครับทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ผมอยากสุขภาพดีผมก็เลยอยากมาทำอาหารกินเองครับทุกคนแล้วเมนูที่ผมจะมาทำวันนี้นะครับก็คือเบอร์เกอร์ไก่นะครับทุกคน โอเคนะครับก่อนแรกเราก็จะมาหมักไก่นะครับมีปาปริก้าเริ่มเลยครับ อย่างที่สองนะครับกระเทียมครับทุกคนนี่นะครับ ต่อไป ขอทีครับขอทีครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นเกลือนะครับทุกคน และสุดท้ายเราก็มีพริกไทยนะครับแต่นี้ผมจะใส่ไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมกลัวมันเผ็ดครับ พอเสร็จนะครับเราก็ต้องพลิกด้านแล้วทำอย่างนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วเพื่อนๆนะครับชอบกินเมนูอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับทุกคนผมอยากสูงผมก็เลยพยายามกินโปรตีนเยอะครับผมก็พยายามไม่กิน processed food ครับโอเคนะครับพอปรุงเสร็จก็หมักไว้1ชั่วโมงครับโอเคครับงั้นอีก1ชั่วโมงเจอกันครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็หมักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับต่อไปผมต้องมาทำ egg wash นะครับคำนี้ในภาษาไทยผมไม่รู้ใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอ้โหผมทำเก่งมากเลยครับ นี่โห ผมก็เป็นคนที่ชอบปรุงไข่ด้วยนะครับรสชาติมันจะได้แรงครับทุกคนโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมมาปรุงเลยครับตอนแรกเดี๋ยวผมใส่ปาปริก้านะครับก็ปรุงเหมือนเดิมอะครับปรุงเหมือนเดิมอะครับ ถัดไปเราก็ต้องตีไข่นะตีไข่ตีไข่นะครับทุกคน <laughs> ต่อไปนะครับทุกคนแป้งครับผมจะให้ทุกคนทายว่าแป้งผมต้องปรุงอะไรบ้างครับ
เหมือนเดิมหรือเปล่า
ถูกครับเหมือนเดิมแต่ ต้องนี้ด้วยนะครับ
พาร์เมซานชีส ไม่ใส่ได้ไหมถ้าไม่มี
ต้องใส่ครับไม่ใส่ไม่ได้ครับต้องใส่ครับทุกคน
สูตรดาก้าต้องใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่มีก็ได้อยู่
อ๋อ มันยังไม่ได้เปิดครับมันยังไม่ได้เปิดครับ โอ้ย ต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มเป็นที่ๆครับเราต้องทำให้มันเค็มทั่วครับ ASMR นะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาฉีด olive oil บนไก่แล้วก็ทานนะครับมันจะได้ไม่ติดกันแล้วมันจะได้สีเหลืองๆครับ หอมนะอันนี้หอมจริงๆครับทุกคน Oh my gosh step ถัดไปเราก็ต้องใส่ไก่ในเตาอบหรือว่า air fryer นะครับแล้วแต่คนดูเลยครับใส่กันเลยครับ
อบนานไหมครับ
อุ้ยอุ้ยหยอกเล่นครับ
อบนานไหมครับ
ถ้าอยากให้กรอบก็อบนานครับถ้าหิวก็ไม่ต้องนานครับ
เอาแค่พอสุก
ใช่ครับ
ปกติอบสักกี่นาทีครับ
ประมาณ3 นาทีครับ เอาดีๆเลยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้หรอกว่าต้องตั้งกี่นาทีครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งประมาณ8 นาทีครับและถ้ามันยังไม่สุกหรือยังไม่กรอบก็อบต่อครับไม่ซีเรียสครับโอ้โหครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้ไก่ก็เสร็จแล้วโอ้โหโอ้โห ดูกรอบมากเลยครับ ขนมปังก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมเศร้านะครับว่าขนมปังผมอยากหั่นเองแต่เขาหั่นมาให้แล้วก็ถือว่าดีครับทุกคนงั้นเรามาเริ่มทำเบอร์เกอร์กันเลยครับนี่ครับทุกคน เนยนะครับ โอเคนะครับทุกคนและสำหรับ secret sauce ของคลิปนี้ผมก็จะใช้น้ำพริกเผาของมะละไมนะครับทุกคนกับมายองเนสครับน้ำพริกเผามาละไมนะครับโหทุกคนน่ากินน่าคิดถึงเมืองไทยเลยครับกลิ่นหอมมากต่อไปนะครับต้องใส่ซอส mayo ใส่เท่าๆกันนะครับ ก็มาตีกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาของแม่เพื่อนผมนะครับทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมไปซื้อนะครับ โอเคนะครับงั้นเรามาทำเบอร์เกอร์กันเลยครับทุกคน ทุกคนผมก็ไม่เคยกินสูตรนี้มาก่อนแต่ก็ดูอร่อยเลยนะครับแล้วก็อันนี้โปรตีนถึงแน่ครับ ไก่ใหญ่มากนะครับอันนั้นมันลองกินกันเลยครับ โอ้โห โอ้โห ก็ได้นะครับอร่อยอยู่ครับทุกคนซอสก็อร่อยมากเลยครับทุกคน ไก่ก็อย่างอร่อยครับ แต่ซอสอร่อยมากเลยครับทุกคน ผมเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ เพราะมันอร่อยครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่าอยากเห็นผมทำเมนูอะไรอีก ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Super Thanks กดทุกอย่างเลยนะครับทุกคน และใครที่สนใจอยากซื้อน้ำพริกเผาม่าละไมนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ ตรงคอมเมนต์นะครับโอเคครับมาสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ